ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ ทางหนีทีไล่เช่นเคยนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับ SET Index นะครับ หลังจากที่ปรับตัวลงแรงนะครับก่อนหน้านะครับ ลบยี่สิบห้านะครับแล้วก็ <coughs> พี่กลับมาบวกสิบแปด วันนี้ ลบลงไปที่ ปิดที่ลบเก้านะครับแต่จริงๆแล้วลบต่ำกว่านั้นนะ หุ้นบางตัวของผมเมื่อวานยังดีก็แย่เหมือนกันนะครับก็แย่เหมือนกัน ผมว่าเล่นยากนะครับตอนนี้เล่นยาก อาจจะ ก็ต้องดูสถานการณ์ไปนะครับจากตอนนี้นะคือตลาดโลกเนี่ยเริ่ม rebound นะครับ เริ่ม rebound ขึ้นมานะครับ ก็มาดูวันพรุ่งนี้ว่า ตัวเซ็ตนั้นยังจะสู้ไหวอยู่หรือเปล่านะครับ โดยแนวต้านของ SET Index เนี่ย ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับหนึ่งหกสองสองนะครับแล้วก็หนึ่งหกสาม ห้านะครับ High ก็จะอยู่ที่หนึ่งหกสี่สี่ หนึ่งหกสี่ห้านะประมาณนี้ ตรงโซนแถวนี้จะเป็นโซนแนวต้านนะครับโซนแนวต้าน ตรงนี้ที่ผมตีไว้ก่อนหน้านะครับจากคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นอยู่นะครับก็จะอยู่ ตรงโดยบังเอิญนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ดักเมาส์ครอบง่ายๆอย่างนี้นะครับ <coughs> ก็จากที่ดูนะครับ จากที่ดูแล้วก็ SET Index เนี่ย ตอบได้ยากแหละนะครับถ้าทะลุ high หนึ่งหกสี่สอง สี่ศูนย์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมาเจอแนวต้านแถวโซนตรงตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งหก หกศูนย์นะครับหนึ่งหกห้าห้า หนึ่งหกหกศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแนวต้านอีกหนึ่งชุดแหละ ถ้าผ่านได้ถึงจะมองว่าเริ่มโอเคเป็น up Uptrend นะครับกลับคืน ขึ้นมา หรือแม้ก็ sideway นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยนะครับมันจะวกกลับคืนลงมานะครับแล้วก็ จะมา test จุดแนวรับที่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ตรงนี้นะครับหนึ่งห้าสี่ศูนย์ น่าจะถ้าถ้าถ้าขึ้นไปไม่ถึงหนึ่งหกสี่ศูนย์เนี่ย หรือหนึ่งหกหกศูนย์นะครับ ตัว SET Index จะย้อยลงมานะครับก็จะอยู่ประมาณโซนหนึ่งห้าสามศูนย์ประมาณแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีการ rebound รอบ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ลงแล้วก็อาจจะดีดกลับคืนมาที่หนึ่งหกสาม เจ็ดนะครับก็น่าจะหลายจุดเนาะ น่าจะหลายจุดนะครับ ประมาณเป็นร้อยจุดเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะได้เห็นการ rebound ที่เป็นน้ำเป็นเนื้อเหมือนโซนแถวนี้นะครับ สามอาทิตย์นะประมาณนี้ เรามาดูตัวหุ้นที่ ผมว่าน่าสนสนใจนะครับ บางตัวมันขึ้นไปแล้วแหละนะครับ กลุ่มโรงกลั่นจริงๆก็น่าสนใจนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันย่อจบยังนะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นั้นเริ่มกลับฟื้นขึ้นมานะครับ แต่กลุ่มที่เอาอยู่ในวะ <laughs> อืม กลุ่มที่ดูดีนะครับ ดูดีดูดี Energy คือกลุ่ม Energy ครับ Energy search เลยแล้วกันนะครับ โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ เนี่ยจริงๆแล้วยังอยู่ในกรอบของการ sideway นะครับที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ถ้าใครได้มาก่อนก็ฟันไปแล้วนะครับ ห้าเปอร์นะครับ หลังจากนี้เหลือนิดเดียวนะครับ อีกสามเปอร์นะครับ คาดว่าชน ชนตรงนี้ อาจจะ อาจจะไม่ทะลุหรือทะลุขึ้นไปก็นิดนึงครับ แล้วกลับย่อลงมาถ้าไม่หลุดต่ำกว่า อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ หน้าเบ็ดนะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ย อันนี้หน้าเบ็ดสำหรับตัว โอ อาร์ นะครับ แนวต้านของ โอ อาร์ เนี่ย น่าจะเป็นชุดต้านใหญ่นะอยู่แถวโซนตรงนี้ครับ สามสิบ บาทเนี่ย ท้วนๆเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ถ้าเช็ควอลุ่มเนี่ย น่าจะอยู่โซนนี้แหละนะครับ ดูจากกราฟก็รู้แหละนะครับ สิบเจ็ด เปอร์นะครับ ฟาบ อ้าว เฮ้ย วอลุ่มไม่ขึ้น อืม ขึ้นสิจะลูก อ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละ หรือถ้าจะใช้สูตรเดิมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ ใกล้เคียงครับ สามสิบจุดห้า เนาะ ประมาณนี้นะครับ สามสิบจุดห้า สำหรับ โอ อาร์ นะครับ ก็เหลือ อัพไซด์อยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์นะครับ เนี่ย น่าสนใจนะครับ เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ย่อไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า โอเคนะครับ น่าเข้า ตัวที่สองครับ ptg ครับ ptg ก็ กลับขึ้นไป test นะครับ test high ตรงนี้ แล้วก็ไม่ไหวนะครับ ย่อตัวปรับลงมานะครับ ตอนเนี้ย กำลังจะไป test ใหม่นะครับ ถ้า test ผ่านถึงจะไปนะครับ แต่ถ้า test ไม่ผ่านก็กลับมา sideway เหมือนเดิม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เป็นทรงกราฟที่ค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับ ptg ทั้งกลุ่มเปิดทั้งทั้งอยู่ในธีมเปิดเมืองด้วยนะครับ แล้วก็แน่นิสงเนาะน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวที่สามครับ susco นะครับ เอส ยู เอส ซี โอ นะครับ ลักษณะกราฟนั้นคล้ายๆกับ ptg นะครับ ลงมานะครับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วดีดขึ้น ลงมาเส้นค่าเฉลี่ยแล้วดีดขึ้นนะครับ ถ้าเบรก สามจุดเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ยมอง upside เปิดนะครับ ผมตั้ง risk reward ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะครับ จะได้ที่ สี่จุดห้าหก upside เปิด ยี่สิบ กว่าเปอร์สำหรับ susco นะจะเล่นเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าถึงแล้วก็หนีนะครับ ตัวใครตัวมันหรือต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ test high ตรงนี้จริงๆไปก่อนได้เนาะประมาณ สี่หนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่งสี่ ก็ได้สัก สิบ กว่าเปอร์โอเคนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเวลามัน test high เนี่ยมันจะ มันจะต้องย่อลงก่อนนะ มันมันจะสู้ไม่ครั้งแรกเลยไม่ไหวหรอก ประมาณนี้นะครับ สามตัว ก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ถึงว่าถึงแม้ว่าเซตหรือตลาดนั้น อาจจะเริ่มมีการ rebound นะครับ แต่ก็ยังค่อนข้างน่ากลัวและเล่นยากเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่กำไรขาดทุนบ้างอะไรบ้างไปอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ